สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับใครไม่ติด soundtiss แต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญที่พิเศษหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าไม่มีใครรู้จักหรอก
แล้วถามว่าคนที่ดูช่องเนี่ยเบื่อหรือยัง <laughs> มาบ่อยมาก
<laughs> เออมาบ่อยจริง เดี๋ยวแนะนำก่อนเผื่อใครที่ไม่เคยมาดูช่องเรานะคะ คนนี้ชื่อว่า
ไอด้านะคะ
ชื่อเนี่ยเป็นชื่อแต่เกิดหรือเปล่าเป็นชื่อแต่เกิดหรือเปล่า
ตั้งแต่เกิดเลย ชื่อนี้ตั้งแต่แบบว่าคลอดออกมาจากรูแม่เลย
<laughs> รู้อะไร
คลอดออกมาจากท้องแม่ก็คือชื่อไอด้าเลย จริง ๆ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ
คือเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเพื่อนแต่งหน้านะคะเพื่อนต้องมาแต่งหน้าตามฉัน
Oh my god โอเค
โดยใช้เครื่องสำอางของ Maybelline New York จริงๆแต่งง่ายเพราะว่าเครื่องสำอางเขาดีว้า
ไม่กดดัน ก็แน่นอนเพราะเราใช้อยู่ทุกวันนี้
<laughs> ไอด้าเป็นคนที่มีปัญหาแบบว่าเป็นคนผิวแพ้ง่าย
ง่ายมากเนี่ย อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือมีผดมีรอยนี่
เออ
อืมเปล่งประกาย
เปล่งประกาย <laughs> ปัจจุบันเนี่ยเราต้องยิ่งใส่แมส ปัญหาเกิดขึ้นคือ
อุดตัน
อ่าใช่
อุดตันหนักมาก
เพราะเวลาที่เราใส่แมสมันจะมีความอับชื้นใช่ป่ะ แล้วมันก็จะมีการสะสมอะไรต่างๆอะไร มันก็จะเกิดการอุดตันบนใบหน้าของเราทำให้เราเกิดสิวอุดตัน ที่ออสอ่ะไม่เคยมีสิวเลยนะ เริ่มใส่แมสปุ๊บเริ่มมีตรงเนี้ย เพราะว่ามันอุดตันไง มันมันอับชื้น
ใช่แล้วมันเหมือนมันมันปิดแค่ตรงเนี้ยเออ
แล้วมันเสียดสี เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เครื่องสำอางที่ไม่มีสารที่มันก่อให้เกิดการอุดตันอะไรเงี้ย แล้วก็เวลาใส่แมสอะอย่างหนึ่งที่ทุกคนไม่รู้ว่าก็คือมันสะสมแบคทีเรียด้วยนะ
ด้วยความที่มันปิดแล้วใช่ปะอ่ะ
มันปิดใช่แล้วมันก็หมักหมมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็สะสมแบคทีเรีย
ไม่น่าล่ะเนี่ย ช่วงเนี้ยเป็นหนักมาก
ใช่ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำรองพื้นที่ใช้คู่กับแป้งแล้วปังที่สุดในพศนี้แล้ว
วู้
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ว่าไป
และจะปังตลอดไป
เออ
เกริ่นขนาดนี้แล้วใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาใช้รองพื้น Fit Me นะคะ ชื่อเต็มของเขาก็คือ Fit Me Poreless Liquid Foundation นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกอีกรอบแล้วกันว่าตัวเนี้ยเขาเปลี่ยนสูตรใหม่แล้วจากสูตรเก่าก็คือเขาเพิ่มเป็นตัว Mattifying Clay มา ซึ่งเป็นตัวที่แบบว่าเป็นโคลนที่ช่วยดูดซับความมันได้ดีมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ว่าไป เออ
เออ
มันจะดีอะไรขนาดนั้น
อ่ะแล้วพอมันช่วยดูดซับความมันได้ดีใช่ไหมมันก็จะไม่อุดตัน แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ใส่
อืม
เอส พี เอฟ ยี่สิบสอง มาด้วย ตัวเก่าไม่มี เอส พี เอฟ แล้วก็ตัวนี้มันดียังไง คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันให้ความรู้สึกที่มีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ตัวเก่าอ่ะหลายๆคนจะรู้สึกว่ามันเบาแล้ว ตัวนี้เบากว่าเดิมอีก
แต่ยังคงความแมทถูกไหม
ใช่ยังคงความแมทแต่มันให้ความรู้สึกที่มีความเบากว่าเดิมธรรมชาติ
ยังไง
แล้วคือปกปิดเหมือนเดิม
ยังไง มันต้องซื้อแล้วไหม
<laughs> แล้วคืออันเนี้ยมีทั้งหมด ยี่สิบ เฉดสีจ้ะ
ก็เยอะมากไม่ว่าจะ
เออเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบว่าเหมาะกับสาวไทย เพราะว่าสาวไทยก็คือหลากหลายมากเลยนะ
เหลืองอมส้มอมคลิป ไม่ก็คือเข้าใจว่าแบบขาวชมพูขาวเหลืองอมนู่นอมนี่อะไรอมนี่ เออหน้าแดงเลยอะหมายถึง เออ
เออช่างมันเถอะเนาะ ก่อนที่เราจะไปแต่งหน้ากันว่าแต่งหน้าเฉยๆมันไม่ได้ เราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน
อ่ะ
อันนี้คือเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่มัธยม
อ่ะ
จริงๆรู้จักกันมาตั้งแต่มต้นเลยแต่มาสนิทจริงๆก็คือช่วงมปลาย
ใช่
เราก็เลยจะมาจับฉลากเล่าเรื่องกัน
โอ้ยตื่นเต้นแล้ว
ขออัญเชิญแทนแด
เออ น
คุณไอด้าหยิบเลยเราจะจับฉลากเล่าเรื่องกันวันนี้จะเล่าเรื่องอะไร
อ่ะฉันฉันเล่าก่อนเหรอเรื่องที่จำไม่เคยลืมแจงเรื่องที่จำไม่เคยลืมยังจำไม่เคยลืมเลือนแฮ่คอยเตือนตัวเองเอาไว้
เรื่องที่จำไม่ลืม คอยเตือนตัวเองเอาไว้ ก่อนเล่าลงรองพื้นก่อนหนึ่งเป็นหัวปลามานะจ๊ะนี่
อ่ะลงลง
ลงให้ดูนะคะของตู่นะคะใช้หนึ่งสองแปดส่วนไอด้าผิวขาวกว่าก็ใช้เบอร์
หนึ่งสองสอง
หนึ่งสองสองเราก็ต้อง
ใช่
warm เนื้อเขานิดหนึ่งอ่ะลงครึ่งหน้า
เอออ่ะคือด้วยความที่เนี่ยมีรอยสิวตรงเนี้ยรู้ว่าแบบ
ลงครึ่ง ลงซ้ำๆไปเลย
จะโปกปิดขนาดไหน
พูดดีๆได้ไหมก่อน
ติดแล้วว่า
ไม่คือเราอะดูช่องพี่สไปซ์บาบีเยอะเกินไป
ใช่ พี่รุ่มอีกหนึ่งที่ให้รู้ว่าเป็นแฟนคลับนะคะ
ปกปิดดีมาก
อ่ะว่าสันปิดไปแล้วค่ะหนึ่งกลุ่ม
จริงๆตัวนี้ไม่จำเป็นว่าต้องใช้ฟองน้ำนะคือใช้มือได้เลยคือเกลี่ยง่ายมาก
อ่ะใช่ปกติไอ้ด้าก็ใช้มือได้ยังอ่ะ
ลงอีกก็ได้ตรงบริเวณที่แบบว่าเป็นเป็นรอยไอด้ายังมีรอยที่แบบค่อนข้างเข้มก็ก็บิวเพิ่มด้วยการลงแค่เฉพาะจุด
เป็นรอย ใช่ เฮ้ย
อืมยังไง
โอ้ อ่ะยังไงอ่ะมันต้องซื้อแล้วไหมอ่ะ
<laughs>
อันนี้คือยังไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์นะ
ใช่ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลย
อ่ะให้ดูดูอุ้ยโอ้โห
ผิวสวยเลย
ผิวสวยหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่มันเป็นรอยที่แบบเข้มมากอะทุกคนอาจจะต้องแบบ
ไปพูดเหมือนกันเลยอะดูบ่อยปะเนี่ย
ดูบ่อยอ่ะ เอฟ ซี เราก็ต้อง support เพื่อนเนาะ
<laughs> ดูฝั่งที่ไม่ได้ลองรองพื้นด้วยอะ
โอ้โอ้ เป็นภาพที่ไม่น่าจดจำเท่าไหร่ <laughs> ทุกคนไม่น่าจดจำเท่าไหร่ให้ดูแบบปุ๊บอะ
นี่เดี๋ยวให้ดูหน้าตู่ นะคะอ่ะครั้งที่ไม่ได้ทาเฮ้ยเราเหมือนผีเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เป็นไรแต่ว่ายังไงผู้ชายก็เจอเราตอนแต่งหน้าอยู่ดี
<laughs> โอเคเดี๋ยว
อ่ะไหนเล่าเรื่องซิเล่าเรื่อง
ใช
เรื่องที่จำไม่เค่ยลืมไม่ค่อยมีเรื่องดีๆเลยอะ
ไปด้วย
เยี่ยวใส่แก้วนี่เล่าได้ปะ <laughs> ก็จำไม่ลืมอยู่อะไอด้าเรียนนาฏศิลป์แล้วก็คือจะแบบว่ามีไปงานแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือจำได้ว่าไปงานที่ไกลมากแล้วก็รถติดอยู่บนแบบบนรถบัสอะที่เป็นงานของมหาลัยอะสองชั่วโมงแล้วคือดันกินชานมไข่มุกแล้วคือปวดฉี่มาก
อือหือ อืม อ่าแล้วไงต่อ
ปวดฉี่แบบมากที่สุดในโลกในชีวิตคือแบบว่ามันทรมานมากทุกคนแล้วปวดฉี่อะแบบกระเพาะเราเหมือนแบบพอมันเต็มกระเพาะแล้วมันจะแบบ เข้าใจปะเออมันเต็มกระเพาะแล้วมันแบบอันไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วคือรถมันมีสองชั้นแต่คือนักแสดงทุกคนก็อยู่ชั้นหนึ่งด้วยความที่รถมันติดนานทุกคนก็หลับเว้ยแต่บอกก่อนว่าใส่ชุดลำนะใส่ชุดแบบว่าใส่ชุดเครื่องเลยอะวันนั้นลำกินนารีร่อนอะปีกด้วย
<laughs> มันเต็มกระเพาะ <laughs>
ก็คือก็เลยแบบเอาแก้วชานมไข่มุกอะแล้วก็
ที่เพิ่งกินไป
ที่เพิ่งกินเสร็จอะไปฉี่ <laughs> แล้วก็แอบไปฉี่ชั้นล่าง แบบแอบไปฉี่ห้องใต้บันไดอะชั้นล่างคือถ้าสมมติมันเป็นรถสองชั้นของมหาลัยใช่ป่ะทุกคนแล้วมันก็จะมีบันไดแล้วมันก็จะมีแบบที่แคบๆแต่มันไม่มีห้องน้ำไงเออเราก็เลยแบบแอบไปนั่งฉี่ตรงนั้นนะ
ไม่ลืมจริงเป็นนี่นี่ก็ไม่ลืมนะ
ใส่แก้วไม่ลืมใช่แล้วมันก็แบบว่าไม่ได้อยากทำแต่มันไม่ไหวไงเข้าใจไหมแล้วก็แบบแอบอะแล้วก็พอฉี่เสร็จก็เลยเอาเอาแก้วนั้นอะไปแอบไว้ใต้บันไดแล้วพอรถจอดเราก็ค่อยไปทิ้ง
อืม เธอแรงนะมันดีแค่ไหนที่ไม่มีใครเข้าใจผิดและหยิบขึ้นมาดื่ม
มึงก็มีคนเห็นนะแล้วก็ถ่าย story ถามว่าอันนี้น้ำอะไร จำไม่ลืมจริงๆ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์แบบที่สุดแล้วอะแล้วฉันเป็นผู้หญิงอะแต่ฉันฉี่บนรถอะ
เดี๋ยวแต่งเสร็จแล้วก็ทาแป้งทาแป้งแล้วก็จับต่อ ตอนนี้เราลงเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณไอด้าเรียบร้อยแล้วยังคะนั่นเนียน
ที่สุด
นั่นเนียนกรุบ
ที่สุด
วันนี้จะไม่ลงคอนซีลเลอร์มาก แต่ว่าเดี๋ยวจะขออนุญาตลงเป็นตัว Maybelline ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวคอนซีลเลอร์นะคะ ซึ่งเราอ่ะจะเลือกใช้เป็นเบอร์ที่เข้มเพื่อที่จะมา contour หน้า
ทำตามคุณอาตู
ทำตาม ทำตาม
แป๊บนึงอันนี้อยากรู้ว่าทำอย่างนี้ขึ้นมาคือยังไงอะทำเพื่ออะไร
ทำเพื่อที่จะแบบว่าไล่ให้มันกรอบหน้าเรามีมิติอ่ะอีกข้างหนึ่ง พยายามแปะแปะให้มันชิด
ฉีกไหม
วาซัน
มันไม่ได้เหรอ
แบบเนี้ย
แบบว่ามันจิ้มเป็นขอบๆแบบนี้เพื่อที่จะทำให้หน้าเรามีมิติ แต่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมาถึงตรงนี้ไง
ไหมได้ไม่ได้
แต่คุณไอด้าคุณคุณจิ้มไปแล้ว
จริงเหรอ
อ่ะแล้วก็เกลี่ย เฮ้ยแต่ว่าเขาเกลี่ยง่ายทุกอย่างจะโอเคไอ้ด้า
เออแต่เก่งง่ายจริงเฮ้ยได้ได้ปะ
ได้ ได้อยู่
<laughs> ได้ได้
ได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไร
คนมันมีดนตรีในหัวใจเนาะ ลองจมูกซะหน่อยไหม
ได้สักนิดต่อให้ทำมาแล้วก็ต้องนิดนึง
อืมนี่ก็ว่าไม่ได้ทำจมูกทั้งคู่เลย
ธรรมชาติจะบ้าใครทำอะไร แม่ให้มาอย่างนี้อยู่แล้วพูด
<laughs> ทีนี้วันนี้เราจะแบบทำให้จมูกของเรารันนิดนึง โดยการแบบเกลี่ยไปที่ด้านล่างแล้วก็ขีดตรงนี้เส้นหนึ่งทำให้เหมือนจมูกแมว จมูกแมว จมูกหมา จมูกกระต่ายอะไรเงี้ยนึกออกไหมนี่เอาแบบนี้นะทำแบบ
กดดันวะแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงทุกคน
อืม
น่าแมวไหม
<laughs> แล้วก็เกลี่ย
เกลี่ยเกลี่ย มันต้องเก็บไปถึงตรงโคนตรงสิ่งที่เรียกว่าตรงนี้เลยปะ
จริงๆไอ้ด้าเกลี่ยได้ แต่ว่าเนี่ยเป็นคนจมูกยาว
อ๋อ
เลยไม่อยากเกลี่ยเยอะ ถ้าอย่างตู่ตอนนี้เกลี่ยแล้วมันเข้มใช่ไหมไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราลงแป้ง พอลงแป้งปุ๊บทุกอย่างมันจะดูเข้ากันมากขึ้นนะฮะ
มันจะ drop ลงใช่ไหม
ใช่แล้ว ต่อไปเราจะมาลงแป้งกันถือค่ะ แป้งตัวต่อไปที่เราจะใช้นะคะ เป็นเรียกว่าคู่บุญคู่บารมีสำหรับตัวรองพื้นเลย
อืม
ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะชื่อว่า Fit Me Matte Poreless Oil Control Powder
เออ
<laughs> จือปากบอกให้พูดว่า oil
เออ
มันจะมีความแบบบางเบามาก แล้วก็ทำให้หน้าเนียนเนี่ยเป็นธรรมชาติ แล้วก็จะไม่ทำให้อุดตันด้วยนะฮะ ตัวนี้มีทั้งหมดสามสีนะคะ ตู่ใช้เบอร์หนึ่งหนึ่งแปด
ไอได้ใช้เบอร์ศูนย์หกสามศูนย์เจ็ดแปดแปด
อะไรครับเนี่ย
ไม่ใช่จะบ้าเหรอเออแต่ก็แบบเออก็โทรมาได้อยู่
เนด้าใช้เบอร์ศูนย์เก้าใช่ Ivory ใช้สีเบจตัวนี้นะเขาบอกว่าคุมมันยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้
ตกไฟ อ่าว่าไป คือแบบว่าน้องคนนี้ก็คือต้องใช้คู่กับตัวรองพื้นเลยใช่ไหม มันจะแบบเออ
ใช่ มันจะดียิ่งขึ้นไปอีก จะบอกว่าบางคนอ่ะชอบใช้รองพื้นเสร็จปุ๊บ แล้วก็ลงแป้งที่มันหนาเข้าไปอีกทีนี้มันก็จะเกิดการแบบอุดตันได้ง่าย
อ่ะ
แล้วก็หลายๆคนอ่ะจะรู้สึกว่าฉันต้องอัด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 ทุกอย่างเข้าไปโดยที่ถ้าสมมติบางคนมีริ้วรอยอ่ะ
อืม
มันจะเกิดการ crack ได้ง่ายมาก เพราะว่าลองคิดสภาพนะว่านี่เป็นชั้นผิวของเราใช่ไหม แล้วถ้าสมมติว่าเราลงลงรองพื้นลงแป้งที่มันหนามากๆอ่ะ เวลาที่เรามีรอยพับรอยพับ เช่นแบบตรงเนี้ย
อืม
มันก็จะตกร่องลงไป
รอยแบบว่ารอยย่นรอยอะไรเอ่ยอ่า
ใช่รอยย่นอะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งทาหนา มันก็จะยิ่งเห็นความเป็นร่องมากขึ้น เพราะว่าเวลาที่เรายิ้มอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะตกร่อง
จริงๆต่อให้อายุไม่เยอะแต่เวลายิ้มอะไรอย่างเงี้ยแสดงสีหน้าเยอะมันก็เกิดได้
ใช่แต่ว่าตัวนี้คือมันมันบางเบา
อ่ะยังไง เออ มันจะไม่ทำให้เกิดขึ้น
เออเออ <laughs> จริงๆโทนหนึ่งศูนย์เก้าเนี่ยจะเหมาะกับคนที่แบบผิวขาวอมชมพู
อืม
แล้วก็เบอร์หนึ่งหนึ่งแปดที่เราใช้อยู่จะเหมาะกับคนที่แบบเป็นผิวขาวเหลือง แล้วก็เบอร์สุดท้ายก็จะเป็นเบอร์หนึ่งสองแปดที่เหมาะกับคนที่แบบเป็นผิวสองสีใช่
ผิวสองสี
แต่สิ่งอื่นใดที่อยากพูดมาคือกระจกใหญ่มากจ้า คือเป็นกระจกที่เราสามารถที่จะแบบส่องเพื่อแต่งหน้าจริงๆได้เลยอะ
คือไม่ต้องแบบพกกระจกแบบตั้งหากอะ
พับก็คือโอเค พับแบบใช้ได้จริงนะคะ เราชอบพับอันนี้เพราะว่ามันเป็นพับที่ควบคุมปริมาณของตัวแป้งได้ดีอะอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ตัวนี้คู่กับรองพื้นเนี่ยมันก็จะคุมมันเพิ่มไปเลยสองเท่าเพราะว่าใช้คู่กัน
ใช่กูสร้างผู้สม
อืม นินมุตา
กระสลองสองปีอ่ะเออ
อาริตาลัน <laughs> อ่า
สายฟ้าพายุอ่ะ
ต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปแต่งหน้าต่อ ต้องจับอีกแล้วไหม
อ่ะ ต่อไปก็เป็นตาคุณตุ๊ตู่
วีรกรรมในวัยเรียนว้า
วีรกรรมในวัยเรียนเว้ย
วว่าไม่ได้นะ
เออ
คุณเนยเคยเลิกคบดิฉันเพราะว่าดิฉันไม่เก็บจาน
อ่า ว่าไป ว่าไปเรา
<laughs> คุณเลขาเคยเลิกคบดิฉัน
เราคบกันเพราะไม่จานในโรงอาหาร
เพราะว่าคุณเนยบอกว่าทำอยู่กับกลุ่มใหม่แล้วทำตัวไม่ดีเออ
น่ารัก เออ
ก็เลยแบบไม่ได้ชีฟต้องเลิกคบ
เออ ปกติคือเป็นเด็กน่ารัก
อืม
ก็คือกินข้าวต้องรอกินพร้อมกัน
ตัดภาพมาตอนนี้
งงไหม
อืม เดี๋ยวก่อนหยิบที่เขียนคิ้วก่อน
อ่ะเอาเขียนคิ้วก่อนหนึ่งเราฟัง
วีรกรรมในวัยเรียนหรอ จริงๆตอนแรกอะเรียนรำเหมือนไอด้ากับคุณเนยเลย เรียนรำเหมือนเพื่อนๆทุกคนด้วยความที่เรียนรำเนี่ย
อืมแล้ว
มันต้องแบบ
เป็นเด็ก
คือมันต้องอยู่ในกรอบนิดนึงอะมันต้องเรียบร้อยใช่ไหม
เออ ไม่ใช่เรียบร้อยแต่เราต้องรู้จักกาลเทศะมากๆ เพราะว่าคุณครูที่สอนรำอ่ะ ค่อนข้างที่จะดุแล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดู
เราก็เลยต้องแบบว่าค้าขาน่ารักกรุบ
ใช่ นี่ก็คือเป็นบุคคลที่แบบไม่ได้ ไม่ชอบให้ใครมาดึงหัว เคยรำอยู่แล้วแบบอาจารย์ดึงอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วฉันก็แบบไม่ได้ยายสาขา เออยายสาขาไปเรียนไอ้นี่เลย
เป็นสาขาหนึ่ง
ไปเรียนร้องเพลง ไปเรียนสากล
อืม ก็คือคนมันมีพรสวรรค์นะว่าอาจารย์อวยเพื่อน
เออยังไง
ความที่ตู่ก็รักในเรื่องร้องเพลงอยู่แล้วด้วยป้ามีความสามารถอวยยศ
แต่วีรกรรมอ่ะมันเกิดขึ้นในตอนม.ปลายที่แบบเออเราก็เปลี่ยนกลุ่มใช่ปะซึ่งพอเราเปลี่ยนกลุ่มอ่ะจากที่เราเคยอยู่กลุ่มแบบเพื่อนเก่าใช่ไหมกลุ่มใหม่ก็จะมีความ
อืม ยังไง อ่าฮะ
fierce มีความแบบเป็นเด็กหลังห้องเป็นแบบเป็นแบบเคาะโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยต้องเต้นในโรงอาหารอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเป็นขาใหญ่เป็นขาใหญ่ เออ เออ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  เป็นแบบว่าดาวเด่นนิดนึงเฟี้ยว
แล้วเพื่อนเก่าก็คือที่นั่งอยู่ข้างๆในตอนเนี้ยก็คือรับไม่ได้เพราะว่าเสียงดังทำตัวไม่ดี
ๆเออ
เป็นเด็กไม่ดี
ไม่ คือไอ้ด้ากับตู่ตอนมต้นไม่ได้อยู่ด้วยกันคนละห้องแค่รู้จักเฉยๆแต่พอมปลายอยู่ห้องเดียวกันแล้วก็เลยมามาสนิทกันแล้วแล้วคือตอนนั้นอะเหมือนแก๊งตู่จะเป็นแบบว่าหัวโจกอะไรอย่างงี้แบบว่าเคาะโต๊ะในโรงอาหารเออไม่ตบคน
แต่แต่ไม่ตบคนนะไม่ตบคนแต่จะเป็น feel แบบว่าเสียงดังเป็น feel แบบเป็นแก๊งตลกอะ
อืมคือทุกคนรู้จักเออ
อ่ะเขียนคิ้วต่อ
กดดันและเขียนคิ้วอะ
เขียนคิ้วนี่เขียนอะไรก็ได้แต่ว่าเลือกสีนี้มาเพราะว่าวันนี้อยากได้ look ที่มัน soft ๆทีนี้พออยู่แก๊งเนี่ยคุณเนยก็คือก็คือเลิกคบเพราะว่าทำตัว
อ่ะสอบ
cheap เกินไปอะไรเงี้ยแต่ก็สุดท้ายก็คือกลับมาคืนดีกัน
เพราะว่าเพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน
ไม่เคยทิ้งกัน <laughs> ช่วงที่อยู่แก๊งเนี่ยก็คือทำตัวแบบเละเทะมากเพราะว่าพอเรียนสากลนะมันก็จะมี
ไม่ว่า
feel แบบครูบางคนก็ไม่ว่างไปงานติดงานฉันก็คือออกจากโรงเรียนตั้งแต่ตอนเที่ยง
เออ
ตอนเที่ยงก็คือโทรเรียกให้พ่อเพื่อนมารับแล้วก็ออกไปความพีคก็คือกำลังนั่งรถอยู่แล้วคือโรงเรียนเราค่อนข้างที่จะ open เพราะว่ามันเป็นโรงเรียนที่มีเด็กมหาลัยด้วย
ใช่
โรงเรียนอื่นจะมีการปิดประตูใช่ไหมการโดดเรียนเป็นสิ่งยากของฉันคือขับรถเดินไปเลยเดินออกไปเลยขับรถออกไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือขับรถอะความพีคก็คือขับรถอยู่หันไปข้างหลังเจอรถตู้ผอ <laughs> รถตู้ผอ
แรงอยู่
อยู่หลังรถเลย
อันนี้แรงอยู
อยู่หลังรถเลยนี่ก็อยู่กับเพื่อนอีตอกแตกถ้ามึงดูคลิปนี้อีตอกแตกก็คือกรี๊ดแล้วแบบว่ารถผออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบมอบมอบทุกคนคือหมอบอยู่บนรถพ่อเพื่อนก็คือแบบมอบลูกหมอบแล้วคือขับเราไม่กล้าขับออกคือแบบอีกนิดเดียวจะถึงประตูอยู่แล้วอะแต่แบบเขาอยู่ข้างหลังอะ
่ อืม อืม เออ ไม่แต่เอาจริงๆอะถ้าขับออกไปอะ
เลิกลากไงขับวน
อ๋อ มีพิรุธหนักกว่าเดิม
แล้วเขา แล้วเขาขับตาม
มีพิรุธหนักกว่าเดิมไหม
แล้วคือเขาไม่ได้ตั้งขับตามนะคือเขาจะไปจอดที่อื่นแล้วคือนี่ก็แบบกลัวไงทุกคนก็คือกรีดแล้วก็ขับรถวนแต่สุดท้ายก็คือออกมาได้นะแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เลิกลักกันเองทำไมก็ไม่รู้เดี๋ยวมาปัดขนคิ้วต่อด้วยการใช้สิ่งนี้นะคะ
อืม อื
อยู่ดีเราก็หยุดแล้วก็คั่นโฆษณาด้วยการใช้
ม
Hyper Curl นะคะ Hyper Curl มาสคาร่าเราจะใช้อีกฝั่งหนึ่งนะคะที่เป็นแบบว่าหัวแปรงแบบนี้เอาน้องคนนี้มาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเพื่อให้ติดตัวมาสคาร่าแล้วก็เอาสิ่งนี้มาปัดที่คิ้วมันจะทำให้คิ้วตั้งเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเอามาสคาร่ามาปัดเลยบางทีมันอาจจะเยอะเกินไปต่อฉันโดดเรียนด้วยการมุดรูที่หลังโรงเรียน
อืม เลอะปะ อืม อ่ะฉันเคยทำฉันเคยทำคือรั้วโรงเรียนอะคือมันจะมีสองวิธีทุกคนคือปีนข้ามแล้วก็เหมือนเคยมีคนขุดรู
ใช่มันมีคนขุดรู
เคยมีคนขุดรู
รูเดียวกันเราไปรูเดียวกัน
ใช่ เราคือรูเดียวกัน
แล้วคือมันจะเป็นรูที่แบบว่ามันจะทะลุไปทางโอ้ย
ทะลุไปทางถนนใหญ่
ใช่แล้วก็คือก็มีอีกครั้งหนึ่งเอาอีกแล้วมุดออกไปแล้วก็เจอรถของครูอีกแล้ว
อืม
แต่โชคดีที่เจอครูสากล
เราอะ อ่า
แล้วเขาขับรถตามแล้วเขาบีบแตรใส่แล้วพวกกูอ่ะจะหมอบกันตรงนั้นแล้วข้างๆเป็นคลองนึกออกปะตอนนั้นคือถ้าแบบถ้าไม่มีสติคือตกลงมาแล้วจริงๆมีเยอะเลยอ่ะวีรกรรมอ่ะ
เป็นก้อนอะ
<laughs> เธอเธอปัดเยอะเกินไปไม่เป็นไรปัดปัดต่อไปปัดแบบเบาๆอย่าอย่าให้มันแบบโดนเนื้อของเราอ่ะเอออย่างนั้นแหละใช่
เหมือนมาเรียน
เฮ้ยแต่สวยนะ
ปกติ <laughs> ไม่น่าชมใช่ปะ
เออไม่น่าชมเลยรู้แล้วว่าทำไมเราเป็นก้อนบอกว่าให้อย่างนี้ไม่ได้อยู่น้อยๆอะไรอีกจ้ะ ก็เลยตอนนี้เยอะมาก
ได้ไหมเป็น
เธอเยอะนิดนึงอ่ะแล้วปัดดีขึ้นไหมดีขึ้นเยอะเลย
เออดีขึ้นเยอะเลยจ้ะเยอะจริงๆด้วยจ้ะ
อืมใช่เฮ้ยแต่ว่าคิ้วตั้งสวยมากตอนเนี้ย
อ่ะ
พอแล้วไหม
นะพอแล้ว
หมายถึงเรื่องโรงเรียนกูเนี่ย
อ๋อเออน่าจะพอได้ละ
เออจริงมันมีเรื่องเยอะกว่านี้นะถ้าใครที่อยากให้เราเยอะกว่านี้ก็คอมเมนต์มานะคะทำคลิปเฉพาะให้
อ่ะเออทำคลิปเฉพาะ
ต่อไปเราจะมาแต่งตากันนะคะ
วันนี้เราก็คือใช้ของ Maybelline หมดเลยใช่ปะ
Yes sir
เพราะของเขา
ด
เออีดีแล้วก็ด
ดีแล้วก็ด
ีอ่าดี
ีต่อไปเราจะทาตากันด้วยสิ่งนี้ The City Mini Palette นะคะ ซึ่งเป็น palette โปรดของเราเอง วันนี้จะใช้เป็นโทนแบบว่าอมแบบชมพูชมพูอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราจะใช้สีนี้นะคะ
อ่า ต้องเป่าตามด้วย
<laughs> ลงไปให้แบบว่าทั่วเปลือกตาแบบนี้ลงเบาๆนะฮะ จะสลักต่อไหมไอด้า จะได้แบบเล่าไปแล้วก็
ได้ เดี๋ยวขอแบบลงข้างหนึ่งก่อนได้ไหมอ่ะ
ได
เขาต้อ้งทาใต้ตาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใต้ตาเดี๋ยวให้แปรงอ่ะอย่าใช้แปรงอันนั้นมันใหญ่เกินไป <laughs> คือถ้าไม่ถ้าไม่ professional อ่ะอย่าใช้แปรงใหญ่ลงใต้ตาเพราะว่ามันจะเลอะ
ไม่งั้น อืมต้องทายังไงไม่อ้าปากวะ
<laughs>
มันไม่อ้าปากได้ด้วยหรอใครไม่เป็นบ้างวะทำไมบิวตี้บอกเขาทำอะไรวะ
อย่าหาเก่งสิ ฉันปัดคิ้วเพิ่มดีกว่า ต่อไปใช้นิ้วได้
อืม
เราใช้สีนี้ รู้นะ รู้นะว่าคิดอะไรอะ ลงไปที่กลางตา
อย่าขำกันดีขอเราว่าไป
ต่อไปใช้สีเดิมแล้วก็สร้าง dolly eye แบบนี้ เดี๋ยวฉันไปต่อสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราใช้เป็นตัว Maybelline Master Chrome ตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นแบบว่า Highlight เดี๋ยวเราจะมาลงที่หัวตานะคะ แล้วก็ Dolly Eye เพิ่มอีกหนึ่งกลุ่ม มาคุณไอด้าก่อนที่จะทำเนี่ย จับฉลากเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
อ่ะได้ ตึมทึมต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 ึมเรื่องความรักนะโอ๊
โอ้
ย
ย
ทำไมอ่ะทำไมต้องเกิดขึ้นกับฉันอ่ะอันเนี้ยความรักในวัยเรียนเอ้ยต้องบอกว่าไงอ่ะด้วยความรักที่ในวัยเรียนเรายังเด็กอ่ะเราก็แบบว่าความรักเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายอะไรอย่างงี้แต่ก็อ่ะก็มีครั้งหนึ่งละกันอุ๊ยเรื่องนี้โด่งดังทั่วโรงเรียนเกือบรู้ตอนสมัยมัธยม
เรียน ใช่ อ่าฮะ ยังไง อ่าฮะ
ก็คือแบบว่าได้ไปแข่งเต้น
อ่า
อ่าคือไปแข่งเต้นที่ที่ภูเก็ต
เกตซึ่งเราก็ไปเต้นด้วยกัน
อ่าเราไปเต้นด้วยกันเราไปเต้นด้วยกันเราอยู่ทีมเต้นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ได้ที่ห้าของประเทศนะจ๊ะว่าสั้น
ใช่อ่ะว่าไปนะแล้วก็ คือก็แบบเหมือนไปเจอเขาเรียนอยู่ภูเก็ตไงแล้วเหมือนเราไปแข่งที่นู่นใช่ปะก็เหมือนไปเจอกันที่นู่นก็แลก contact อะไรอย่างงี้กัน
อืม
ก็เหมือนได้คุยคุยคุยกันก็บอกว่าได้เจอกันแบบแบบผ่านผ่านมากๆตอนนั้นอะ
เขาก็หาเนาะสรรหา
เออแบบเออคุยกันสักพักหนึ่งก็เลยเออตัดสินใจคบกันทั้งๆที่เราอะอยู่กรุงเทพนะแล้วเขาอยู่ภูเก็ตซึ่งก็คบกันเออก็นานด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ลงจมูกกับสันจมูก
สัน
ลงตรงนี้กับดันสันจะได้สร้างแบบจมูกให้แบบน่ารัก
อืม อย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
เออนั่นแหละก็คบกันใช่ปะแต่ว่าก็ด้วยความระยะทางไกลแต่เขาก็เคยแบบขึ้นเครื่องนั่งมาหาเลยนะ
เออ
ลงทุนนะมีความลงทุนอยู่นั่นแหละก็ประมาณนั้นแหละแต่สุดท้ายก็แบบไม่ได้คบกันต่อพอไหมอะเอาเรื่องไหนอะ
เรื่องนี้ไม่แซ่บเลย อ่ะ
อ่ามันเยอะอยู่อ่ะ
เรื่อง <laughs> กรีดอายไลเนอร์ก่อน
อ่ะกี่อาย
อายไลเนอร์วันนี้นะคะจะใช้เป็นรุ่นนี้
แล้วก็ช่วงมหาลัยเราก็แบบว่าได้คบคือคบคนนึงมาล่าสุดอ่ะสี่ปีตอนแรกๆแหละไอ้ด้าเป็นคนไอ้ด้าเป็นคนดื้ออ่ะไม่ค่อยฟังคำเตือนใครเท่าไหร่หรอกก็ยังดื้อแหละแต่ก็ฟังมากขึ้นแบบว่าเตือนกันนั่นแหละว่าแบบอย่างงู้นอย่างนี้นะคนนี้อะไรเงี้ยก็เอาจริงๆอยากให้ทุกคนฟังคนอื่นบ้างนะเวลาเรารักใครเราไม่ค่อยมีสติ
เอาหน้าเข้ามาหน่อย แต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าเขาก็ดีนะ
<laughs> จริง คือเขาดีนะจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่เขาดีเขาดี
คือทุกคนแหละมันมีทั้งข้อดีข้อเสียต้องบอกไว้ก่อนมันอยู่ในจุดที่แบบว่าเราสามารถไปต่อกันได้ไหมว่าไปต่อกันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยถึงจุดที่แบบว่าไปต่อกันไม่ได้จริงๆแบบว่าความผิดเล็กๆน้อยๆทุกคนมันเป็นเรื่องที่มันต้องปรับปรับปรับกันใช่ปะแต่ถ้าสมมติเราเลือกที่จะเก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยพอทุกวันหนึ่งมันแบบมันทนไม่ไหวอะปูมออกมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ขี้ <laughs> นะเออประมาณนั้นแหละค่ะ
ตด <laughs> โอเค อ่ะกรีดอายไลเนอร์ค่ะวันนี้ก็จะกรีดอายไลเนอร์แบบที่เรากรีดไปเมื่อกี้จะเป็นการกรีดแบบตรงๆแบบนี้นะคะคำว่ากรีดแบบตรงๆไหม
ใจก็ได้ คือวีรกรรมความรักก็เยอะมากจนแบบคลิปเนี้ยเล่าไม่หมดอะ
อ่ะเดี๋ยวตู่ปัดมาสคาร่ารอนะคะเพราะว่าคุณไอด้าคือกรีดกรีดตาประมาณหนึ่งชั่วโมง
ทุกคนอะไรนุกิจยากอะ
อ่ะไหนลองพูดสเปคสิเพราะว่าตอนนี้ไอด้าโสดมากี่ปีแล้ว
ปีกว่าอุ้ยขายของเราช่องเนี้ยมีแต่ผู้หญิงดูผู้ชายผ่านมาดูนะคะไอด้าชอบผู้ชายตี๋ๆจริงๆคือเป็นคนแบบว่า
แต่เธอก็ชอบผู้หญิงด้วยนี่ ใบใช่ไหม
ใช่ไอด้าไม่เป็นไม่ได้โฟกัสว่าแบบคนที่คบต้องเป็นเพศอะไรอะถ้าแบบกันแล้วมันคลิกหรือแบบว่าเข้าใจกันก็พอตู่ไปถึงไหนเราไม่รู้อายไลเนอร์ยังไม่เสร็จเลย
อืม <laughs> ไหน <laughs> ได้
ดูอยู่ทุกคนไอด้าทำได้ทุกคนต้องทำได้
Maybelline Hyper Curl คือที่สุดคือ the best ของขนตาปลอมดิฉันใช้ทุกวันจริงๆนะฮะ
แก้ให้หน่อยได้ไหมไม่ไหวแล้วหงุดหงิด
ตึง <laughs> อ่ะดัดขนตาแล้วปัดมาสก่อน
เนอ ใช่เดี๋ยวดิฉันจะทาลิปรอละกัน
โอเค
เดี๋ยวจะได้อธิบายให้คนอื่นฟังก่อนเดี๋ยวลิปสติกวันนี้นะคะใช้เป็นตัว Maybelline Super Stay Matte Ink เพราะว่าเราต้องใส่แมสเดี๋ยวเราจะใช้เบอร์
เฮ้ยแต่อันนี้ใช้อยู่
มันดีจริง
ดีจริงติดทนเวอร์ไม่ไหว
เดี๋ยวตู่ใช้เบอร์สองหนึ่งศูนย์ก่อนนะคะทาเป็นแบบ base ลงไป ซึ่งเรานะคะจะใช้แปรงในการเกลี่ยลิปสติก นี่ทาอย่างนี้นะ ทาให้ไหม แล้วก็ใช้แปรงในการเกลี่ย
สีสวยอะ
ใช่
สีดูแบบเป็นผู้หญิงหวานก็ลูก
เราใช้แปรงซึ่งหลายๆคนอาจจะชอบใช้แปรงแล้วแบบ blend ทั้งปากเลย ทีนี้มันเหมือนคนปากเลยนึกออกไหมจะแนะนำว่าให้
อ่า
blend แบบพยายาม blend ตรงกลาง ตรง blend กระจับ
อืม
ทำให้ปากเราเหมือนแบบ
อ่ามันน่าจุ๊บปักจุ๊บ
เหมือนทำปากเอออ่ะ ลองทำ เดี๋ยวเอาตูไปต่อเลย จะใช้เบอร์ สามศูนย์ศูนย์ นะคะ ในการลงแบบกลางปาก
ชอบอะชอบสีนี้มากเลยทุกคนมันสวยมากเลย
แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ย
ดูก่อนดูวิธี ดูวิธีทาก่อนไม่ซื้อสิ่งนี้มาโอเคมาสวย
อุ้ยสีสวยจริง อุ้ยสวย สีสวย
สวย
เออ เธอทาสีนี้ขึ้นนะ คุณไอด้า แอบเติมสีแดงนิดนึง อ่ะ เลิศ นี่ฉันเติมไปอีกสีหนึ่งแล้ว ฉันว่ามันเลิศ เราใช้สี สามแปดห้า ซึ่งเป็นรุ่นนี้ เป็นตัว Rouge นะคะ เราจะทาไปด้านในปากนะคะ เพื่อทำแบบ ombre แล้วเราก็จะเน้นตรงกลางปากนะคะ ทานิดเดียวเท่านั้น ทาอย่างนี้ ทาแค่นี้ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ย อาจจะใช้แปรงเกลี่ยเพิ่มได้นะจ๊ะ อุ๊ย สวย
อ่ะสวยทำไมตู่ของเราสวย
<laughs> เลิศ สวย
เฮ้ยสวยสวยจริง
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือการปัดแก้มจ้า
แก้มลืมแล้วนะ
อ่า เดี๋ยวใช้เป็นตัว Fit Me นะคะ ตัวนี้อันนี้เบอร์ เบอร์สามหนึ่งนะจ๊ะ เราจะไม่ใช้ที่ปัดแก้มที่สีแรงมาก เพราะตอนนี้สีแบบสีปากกับสีตาเราก็ค่อนข้างแดงอยู่
อืม
อันนี้จะเหมือนทำให้แก้มเรามันมีความเงาขึ้นเฉยๆนะคะ
โอ้ยสวยสีอุ้ยสีแก้มนี่ก็สวยอืมสวยไปหมดละมุนมาก
ละมุน เฮ้ยละมุนจริง ละมุนจริง
เออ ชอบอะชอบชอบชอบอ่ะต้องซื้อของตามไปหมด
ของจริงละมุนมากทุกคน อ่ะ ลุคที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน น้องคือคู่บุญคู่บารมี ถ้ามีรองพื้นแล้วต้องมีแป้งนะจ๊ะ เพราะว่าใช้คู่กันแล้วเลิศที่สุด ใครที่อยากได้สองตัวนี้นะคะ คู่บุญคู่บารมีเนี่ย ก็หาซื้อง่ายมากนะคะ ที่เคาน์เตอร์ Maybelline ทุกสาขา แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวถ่าย finish look กันเถอะค่ะ